もちもタッフィです。
สวัสดีค่ะ พี่ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมนะคะ วันนี้พบกับคลิป Sword of Convallaria นะฮะ ชื่อเกมอ่านยากเหลือเกิน คือจะมาเป็นไกด์เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่เพิ่งจะหัดเล่นเกมนี้นะฮะ เรามาทำความรู้จักกับตัวเกมกันดีกว่าว่าตัวเกมเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราต้องทำอะไรกับมันบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะไล่ไปให้ดูทีละจุดเลยละกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าระบบเกมของเกม เอส โอ ซี เขาเรียกว่า เอส โอ ซี แล้วกันนะ ว่ามันเล่นยังไงนะฮะ ก็ดูไปพร้อมๆกับพี่ท็อฟฟี่เลยค่ะ ตัวเกมเนี่ย Sword of Convallaria เนี่ยเป็นแนว tactic ซึ่ง tactic เนี่ยก็จะเป็นแนววางแผนการรบนะฮะ เราก็ต้องจัดทีมในการที่จะไปเคลียร์ stage นั้นๆ ตามเงื่อนไขของแต่ละด่าน ซึ่งแต่ละด่านก็จะไม่เหมือนกัน และตัวเกมเนี่ยในวันหนึ่งเนี่ยนางจะให้ stamina มาทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ stamina ต่อวัน ซึ่งก็อยู่ตรงข้างบนนี้นะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงกลางเนี่ยก็คือเพชรเอาไว้ซื้ออะไรต่างๆในเกม แล้วก็ตัวเงินนะฮะ เอาไว้ใช้อัปเกรด equipment ในตัวละครของเรานะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวบ้านนะฮะ ก็จะเป็นจะเรียกว่าอะไรดี เราสามารถที่จะตกแต่งอะไรต่างๆได้ ถ้าเกิดว่าเราได้ไอเทมตกแต่งบ้านมานะ ตัวเกมเนี่ยจะมีทั้งหมดสามหมวดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า สาม หมวดที่ว่าเนี่ยคืออะไร ก็จะมีหมวดไพ่ทาโร่ตรงกลางนะ ตรงกลางเนี่ยคือหมวดไพ่ทาโร่ อันนี้เป็นหมวดแบบฟาร์มวัตถุดิบในการอัปเกรด แล้วก็ด้านขวาเนี่ยคือโหมดเนื้อเรื่อง ต้องบอกก่อนว่าโหมดเนื้อเรื่องกับโหมดตรงไอ้ตรงกลางเนี่ยที่ตะลุยด่านเนี่ยแยกจากกันโดยสิ้นเชิง แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นการลึกเขาเรียกว่าเจาะลึกมากกว่าถ้าเป็นโหมด Spiral of Destiny นะ คือเราอยากรู้ปูมหลังของแต่ละตัวละคร อยากเสพอยากเสพเนื้อเรื่องว่าแต่ละคนเนี่ยทำไมมันถึงตีกัน แต่ละอาณาจักรมันมีปัญหาอะไรกัน ก็สามารถที่จะเสพเนื้อเรื่องตรง Spiral of Destiny ได้ ส่วน The Fool of Journey เนี่ยก็จะเป็นอีกไทม์ไลน์หนึ่ง ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าภาพมันดูเป็นพิกเซลน่ารักน่ารัก แต่เนื้อเรื่องเนี่ยคือค่อนข้างจะเครียดแล้วก็ตับแตกอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เสพไปด้วยเล่นไปด้วย ก็ค่อยๆดื่มด่ำไปกับมันนะฮะ อันนี้พูดถึงตัวเกมคร่าวๆ เรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นสร้างตัวละครมาเสร็จเรียบร้อย แล้วทำยังไงต่อไปให้เราเนี่ยเก็บเลเวลเล่นไปตาม เอ่อ ตามตัวเกมที่เขากำลังไกด์ให้นั่นแหละนะฮะ เล่นไปเลยให้จนถึงเลเวลสิบ และตัวเกมเนี่ยเขาก็จะให้เราสุ่มฟรีทั้งหมด สามสิบ roll คือ สามสิบ roll เนี่ยคือจะมีอีกตู้หนึ่งโผล่มาตรงซ้ายบนนะ เหนือตู้ของอิกอเรียนะฮะ คือ สามสิบ roll เนี้ย ถ้าเกิดว่าเราเปิดเราการันตี เอส เอส อาร์ หรือตัวรุ้งเนี่ยหนึ่งตัวแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าใครเปิดโชคดีนะ เปิด สิบ roll แรกแล้วได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ เลย ก็ถือว่าอีก ยี่สิบ roll เนี่ย เอาไปเปิดตู้อื่นได้ฟรีนะ อันนี้คือถือว่ากำไรนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเปิด สามสิบ roll แล้วได้ เอส เอส อาร์ แล้วได้ไม่ถูกใจก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะคะ เกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะให้เราเสพเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เวลาเล่นไม่ต้องรีบเล่น ค่อยๆเสพ ค่อยๆเล่นกันไปนะฮะ ไม่ต้องรีบร้อน เดี๋ยวมันจะเบื่อนะ คือถ้าเกิดว่าเราเปิดตู้มาเสร็จปุ๊บ เราได้ตัวละครไหนก็แล้วแต่ ถ้าแต้มเหลือมันก็จะมีตัวละครที่ควรจะมีนะ หรือบางคนเนี่ยเปิดแล้วไม่พอใจก็ รี ไอ ดี อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวเกมนี้เนี่ยทุกตัวละครที่เราได้มาเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เพียงแต่ว่าจะยากจะน้อยจะมากก็ขึ้นอยู่กับ tier ของแต่ละตัวละคร เราอย่าไปยึดติดนะฮะ เราแค่รู้แค่ว่าแต่ละตัวละครเนี่ยความสามารถ มันแตกต่างกัน ตัวหนึ่งเหมาะสำหรับโหมดเนื้อเรื่อง ตัวหนึ่งเหมาะสำหรับโหมด พี วี พี ตัวหนึ่งเหมาะสำหรับสายฟาร์ม อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวแต้มเหลือที่จะเปิด ก็ตัวที่ควรมี ก็เดี๋ยวพี่ท็อฟฟี่จะชี้ไปทีละตัวละกัน นั่นก็คือตู้ของ Flag of Justice นะ ก็คือตัวกอเรีย ตู้นี้เนี่ย ก็คือถ้าเกิดเปิดได้ก็พอ เอาแค่ตัวเดียวเกมนี้ ถ้าเราเปิดได้ไม่ต้องเอาซ้ำนะ เอาแค่ให้มีตัวละครตัวนั้นๆพอ พอได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราค่อยมาเปิดตัวเอาโคลหรือเบอริลก็ได้นะฮะ สองตัวนี้นะ มีประโยชน์ทั้งคู่เหมือนกัน และเป็น top tier ที่ควรมีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้โคลแล้ว อ่า เราก็เปิดเอาเบอริลก็ได้ rate เกมนี้การันตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ roll เพราะฉะนั้น คำนวณดีๆ เล่นไปเรื่อยๆ มันมีเพชรฟรีแจกนะ ก็เล่นไปเลย ค่อยๆเปิด ไม่ต้องรีบร้อน อย่านอย เกลือก็อย่านอย จำไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ อีเวนต์ อันนี้คือบอกจุดที่มันแจกของฟรีก่อนแล้วกัน คืออีเวนต์เนี่ยมันก็จะมีตอนที่เราเล่นจนถึง สิบ เลเวล เราก็จะได้ตัวเปิดฟรีเนี่ย ไอตัว ไอตัวดอกไม้ตัวเนี้ยเอามาเปิดสุ่มฟรี ที่เวลละสิบ เวลละสิบ เวลละสิบ นะ เวลครบ สิบ เวลก็ได้ฟรี สิบ อัน ครบเวล ยี่สิบ ก็ได้ฟรี สิบ อัน ครบที่เลเวล สามสิบ ก็จะได้ฟรีอีก สิบ อันนะฮะ ก็เปิดกันจุกๆไปเลย รวมไปถึง quest อันนี้ค่ะ ได้เพชรฟรี เราอย่าลืมเข้ามาที่อีเวนต์ เราไปนั่งทำ quest list นะ อันนี้คือเป็น quest ของ กิจกรรมเนื้อเรื่องนะคะเราค่อยๆเก็บไปตาม route ก็ได้ เราสามารถเล่นได้เรื่อยๆ จนเก็บครบยังไง ถ้าเราเล่นทุกวันมันได้แน่นอนไม่ต้องรีบร้อน อันนี้ก็จะมีกิจกรรมลงดัน ซึ่งเราก็สามารถลงดันได้ตามความสามารถของเรา แล้วก็ถ้าเกิดได้เพชรฟรีอีกก็แค่กด go now ตรงนี้นะ กดกดกดให้หมดทุกอัน เราก็จะได้เพชรฟรีนะคะ แล้วก็ผูก ไอ ดี ก็ได้เพชรฟรีเช่นกัน อันนี้กิจกรรมแล้วแต่จะเล่นไม่เล่นก็ได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่นานถึง ห้าสิบ วันเลย แล้วก็มี Daily Login นะฮะ Login ครบ เจ็ด วัน ก็จะมีไอเทมแตกต่างมากมาย อันนี้ตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ย พี่ท็อฟฟี่เล่นมาแล้ว เจ็ด วันนะ เกมเปิดมาได้ เจ็ด วันจนเรา get แล้วก็มีเกมก็จะมีระบบ Battle Pass ระบบ Battle Pass จะมี สอง แบบคือ Battle Pass แบบส่วนกลางที่เป็นอาวุธของซีซั่นนี้ อ่ะ ซีซั่นหนึ่งจะมี สามสิบ วันเนาะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันแล้วแต่นะฮะ ตามวันนะ อีก ยี่สิบ วันจบซีซั่นอะไรแบบเนี้ยนางก็จะมี ซึ่งซีซั่นของเกมนี้เนี่ยจะเติมหรือไม่เติมก็ได้ แต่ถ้าเกิดเติมไม่ต้องกลัวว่าเราจะมีเวลาเล่นหรือจะเก็บเลเวลทันไหม เพราะว่าเลเวลของ season pass เนี่ยมันให้มาค่อนข้างจะสั้น คือเราเก็บแป๊บๆก็ครบแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่จะได้เป็นของแถมที่เป็นพวกอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์ตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาให้ซะมากกว่า แล้วก็มี Battle Pass ที่เป็นตัวละคร คือเป็นตัวอวยตัวใครอวยตัวไหน มันก็จะมีตัวนั้นโผล่มาแล้วแต่ช่วงกิจกรรมนะฮะ อย่างตอนนี้เนี่ยตอนเปิดเกมมาจะเป็น Season Pass ของน้องโคนางก็จะให้ skin ของน้องโคมา แล้วก็อาวุธประจำตัวน้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็ได้มันมา ถ้าเกิดเราทำ quest quest เนี่ยง่ายมาก login ก็ได้แล้ว แล้วก็ใช้ stamina วันละ สามร้อย stamina ก็ใช้ได้จบเลย ไม่มีปัญหา ทำง่ายสุดๆนะคะ นี่เล่นไปเล่นมานะ แล้วก็มีโหมดนี้ค่ะ อาจจะดูเยอะ แล้วโหมด โหมดเนี่ยมันจุกจิกสุดๆ อ่ะตัวละครที่ควรมี วนมาที่ตัวละครก่อน ตัวละครที่ตัวควรมีเนี่ย คือ อีแอนนา นะฮะ อินอันนา ไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงยังไงนะ แต่ขอเรียกอินอันนาไว้ก่อนนะฮะ คือถ้าเกิดว่าเราเปิดตู้ฟรี สามสิบ roll แรกเนี่ย ได้ตัวไหนก็แล้วแต่ อ่ะยืนพื้นไว้ก่อนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราได้กอเรีย อ่ะตัดทิ้งไป ได้ดันทาเลียนก็ตัดทิ้งไป ถ้ามันจะมันจะมีแพ็คให้เราเสียเงินซื้อ ถ้าเราคิดจะเล่นจริงจังนะ เริ่มรู้สึกว่า โอเค ไอ ดี ที่เราใช้เนี่ย เราต้องจริงจังละ เราก็สามารถที่จะซื้อบัตรเลือกตัวละครเราซื้ออินอานาได้เลย เพราะอินอานาเนี่ยเป็น sup ที่ติด tier หนึ่งยันยันจน patch ปัจจุบันของเซิร์ฟต่างประเทศนะคะ และตัวที่ควรมีแล้วอยู่ได้ทุก roll คือกอเรีย และตัวที่ทำให้เราเล่นง่ายในช่วง patch แรกคือน้องโค ส่วนที่เหลือเนี่ยอยากจะมีตัวไหนก็มีแล้วแต่เลยนะจะปั้นก็ได้แดนทาเรียนก็ได้หรือเบอร์เรียลก็ได้แต่เบอร์เรียลข้อดีของมันคือมี skill หมู่ถ้าเกิดได้ตัวนี้มาก็ดีเพราะว่ามันช่วยให้เราผ่านด่านได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะส่วนตัวทองเกมนี้เนี่ยไม่แย่เลย ถ้าเกิดเราเกลือจริงๆแต่เราขี้เกียจ รี ไอ ดี ใช้ตัวทองในการเก็บเลเวลในการตะลุยด่านในการทำ quest ในการทำภารกิจใช้ได้ดีมากๆค่อนข้างจะดีมากๆเหมือนกันเพียงที่เพียงที่เพียงแต่ว่าที่พี่ท็อฟฟี่ไม่ได้ใช้เนี่ยเพราะว่า พี่ท็อฟฟี่มีดันไม่เกลือ <laughs> ขออวดนิดนึงดันไม่เกลือก็เลยใช้ตัวที่เป็นตัวรุง เอส เอส อาร์ แทนนะคะแล้วมันจะมีในเรื่องของการอัพ skill ของแต่ละตัวละคร อ่ะสมมติเอาเป็นน้องโคแล้วกันมันสามารถอัพ skill rank ได้อยู่ที่ตรงนี้นะคะเห็นไหม rank ตรงนี้เราสามารถอัพ rank ตรงนี้ได้นะคะอ่ะเราอัพเวลก็อัพไปนะคะแล้ว rank เนี่ยมันก็จะทำให้เรา มีตัวละครที่เก่งขึ้นอย่างเช่น เลเวล rank หนึ่งเนี่ยเราได้ตัวละครมาเราก็สามารถอัพ rank ได้เลยแล้วก็ไต่ rank ไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลสามสิบอ่ะมันก็จะมีให้อัพ rank นี้อันนี้ของพี่เนี่ยค่ะอีกเวลเดียวก็จะเวลสามสิบก็อัพ rank ได้อีกหนึ่งขั้นแล้วเวลที่สามสิบห้าก็ตัวละครก็จะเก่งขึ้นอีกเพราะว่าได้ skill ใหม่แล้วก็ค่อยไปอัพอีกทีหนึ่งเวลาเราอัพ skill เนี่ยมันจะให้เลือกอัพฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเป็นสองสายเป็นสายรอบค่าหรือว่าสายเอาตัวรอดอันนี้เนี่ย มันจะมีไกด์อยู่เราสามารถไปหาได้ตามเว็บเว็บบอร์ดหรือว่ากลุ่มของเกม เอส โอ ซี ได้นะ เราสามารถอัพได้ทั้งสองสองฝั่งไหมอัพได้เหมือนกันแต่ว่าก็จะใช้เพชรเม็ดสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มีระบบ bond เป็นระบบความสัมพันธ์ยิ่งระบบความสัมพันธ์สูง stat ตัวละครก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยมันก็จะเพิ่มได้เต็มที่ที่เลเวลห้าซึ่งเราสามารถเอาหัวใจ bond charm ตรงนี้มาอัพได้หรือ Spirit of Heart ตรงนี้มาอัพได้เหมือนกันนะฮะได้จากการทำ quest ฟาร์มนะฮะได้จากการลงดันอะไรอย่างนี้มันก็จะให้มาแล้วก็แล้วแต่เราก็ดองไว้อัพทีเดียวก็ได้ส่วนวิธีเพิ่มค่า bond ได้อีกทีหนึ่งก็คือการตกแต่งบ้านค่ะ Home Decoration ตรงนี้เราสามารถตกแต่งเพื่อเอาค่า bond ได้เรามีอะไรเราก็ใส่ยัดยัดยัดไปเลยให้ดูว่า bond bonus ของเราเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์อย่างพี่ท็อฟฟี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็มันก็จะเพิ่มค่า bond แล้วเราสามารถที่จะเอาตัวละครที่เราอวยเนี่ยที่เราเก็บค่า bond อยู่เนี่ยมาตั้งไว้ในบ้านเราก็ได้นะฮะใน patch แรกเนี่ยมีอยู่แค่สามตัวในอนาคตนางก็น่าจะอัปเดตเพิ่ม ส่วนอีกโหมดหนึ่ง ก็คือโหมดของ Talent Talent เนี่ยจะช่วยให้การเก็บเลเวลของเราหรือการตะลุยด่านของเรา ทำได้ง่ายขึ้นมากๆเพราะว่าจะมี skill เสริมมาช่วยนะคะมันก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดห้าสายด้วยกันสมมติว่าให้เราสังเกตดูดีๆนะคะที่ตัวละครของเราเนี่ยมันจะมี สีตรงนี้เป็น role เป็น role ของอาชีพอยู่ อันนี้เป็นสาย assassin จะเป็นสีเขียวเออสีฟ้าขอโทษค่ะ เป็นสีฟ้า สายสายเวท แสงก็จะเป็นเนี่ยสีเหลืองอย่างนี้ สายเวทมนต์ทัศก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะฮะมันก็จะแบ่งเป็นสายให้เรียบร้อย มันจะไม่ตรงนั่นเสมอไป แต่ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีแพ้แพ้ทางกันเสียงตกลอง แพ้ทางกันเป็นแบบเป่ายิงฉุบอะ สีสีแดง แพ้สีฟ้า สีฟ้า แพ้สีเขียว สีเขียว แพ้สีแดง สีทอง แพ้สีดำ สีดำ แพ้สีทอง อะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้มันก็จะมีลูกเล่นตรงนี้ เราก็ค่อยเรียนรู้กันไปนะฮะ มันจะสังเกตได้เวลาเราโจมตี monster หรือโจมตีศัตรู แล้วมันเคาน์เตอร์กับเรา หรือมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบอกว่าเราตีตัวนี้เราจะตีแรงขึ้นนะ หรือว่าจะตีเบาลง จะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นลงให้สังเกตเห็นนะ แล้วมีโหมดไหนอีก อ่ะ โหมดของ shop แพ็คซื้อ แพ็คเติมเงิน พูดถึงเติมเงินนะฮะ เราก็สามารถที่จะหาร้านเติมเงินได้แล้วนะฮะ อ่า ยกตัวอย่างเช่น ร้านที่เป็นสปอนเซอร์ให้พี่ท็อฟฟี่อยู่นะคะ เรือจีโร่นั่นเองนะฮะ เรือจีโร่นี้ก็สามารถที่จะติดต่อร้านเข้าไปเติมแพ็คต่างๆได้ เผื่อใครที่คิดจะเล่นจริงจังแล้วนะฮะ คือเติมแพ็คที่มันเป็นซื้อครั้งเดียวไปก่อน เออ ซื้อครั้งเดียวแบบซื้อครั้งเดียว มันจะมีสามแพ็คแรกอะ อันนั้นควรซื้อถ้าคิดว่าเล่นจริงจังแล้ว ที่เหลือก็อ่ะแล้วแต่สะดวกนะคะ เราสามารถเอาเพชรมาแลกเป็นที่สุ่มได้ตรงนี้นะ แต่พี่ท็อฟฟี่ดองไว้ตู้หน้าแล้ว พี่ท็อฟฟี่ได้ตัวที่ต้องการครบแล้ว อ่ะเราไปดูโหมดเนื้อเรื่องกันดีกว่า โหมดเนื้อเรื่องเนี่ย เอิ่มขอโทษค่ะ โหมด The Full หรือเป็นโหมด Chapter ตะลุยด่านเนี่ย มันก็จะเป็นโหมดแยกย่อยแบบสรุปมาจากโหมดเนื้อเรื่องอีกทีนึง มันก็จะข้ามไปเรื่อยๆ แต่เราจะไม่รู้ detail ว่าการที่มาของด่านแต่ละด่านเนี่ย เนื้อเรื่องของแต่ละด่านเนี่ย มันมาจากที่ไหน มันมาจากอะไร มันก็จะไปอยู่ในโหมดของ Destiny ตรงนี้ ซึ่งโหมดของ Destiny ตรงนี้เนี่ย มันจะให้เราใช้กุญแจค่ะ เนี่ยที่อยู่ขวาบนตรงนี้นะ ในการเล่น ซึ่งการเล่น การตอบคำถาม การเลือก มีผลต่อเนื้อเรื่องที่ให้เราเสพ แต่ว่าไม่ได้มีผลต่อตัวเกมหลักนะ เราก็จะ มัน มันสามารถเล่นซ้ำได้หลายๆรอบเพื่อหาฉากจบที่แตกต่างกัน คือเราสามารถเลือก beacon ตรงนี้ได้ ซึ่ง beacon เนี่ยจะได้จากการเล่น route ต่างๆนั่นแหละ ใครที่เป็นสายเล่นเกมภาษาก็น่าจะ get ว่าเราสามารถเลือกฉากจบหลายๆแบบได้ในเกมสไตล์นี้อ่ะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะแบ่งแยกประเทศหลายประเทศหลายเมือง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกให้ดี มันมีหลาย route เหมือนกัน เล่นจบมันก็จะมีให้เลือกอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ สมมติเราเข้าไปแล้ว มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องในแต่ละวัน เรามาพูดถึงโหมดของเนื้อเรื่องกันแล้วว่า โหมดเนื้อเรื่องเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง โหมดเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็สังเกตตรงข้างล่างนะคะ มันจะเป็นตัวไกด์ให้เราเสมอว่า อ่ะ step ต่อไปเราต้องทำอะไรเอามาเป็น quest ลายอ่าเป็น quest ย่อย แล้วก็ ไปตามที่มันบอกคุยคุยคุยเสพเสพอันนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันจะค่อนข้างลึกซึ้ง เราใครแบบอยากรู้เนื้อเรื่องของเกมก็สามารถที่จะเล่นโหมดนี้แล้วเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆไปได้ไม่ต้องรีบเล่นนะโหมดเนี้ยมันมีฉากจบหลาย route มากๆการตอบคำถามการเลือกทำ quest ก็สำคัญเหมือนกันอ่าสมมติพี่ท็อฟฟี่ขอข้ามนะพี่ท็อฟฟี่ ก็จะไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีภารกิจอ่าให้เราไปเอาตัวละครที่เราอวยเนี่ยที่เอาเข้ามาเล่นในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยไปใส่ buff นะฮะเพื่อที่จะเล่นในแต่ละด่านก็จะทำให้โจมตีแรงขึ้นหรือเลือก buff เราได้อ่าอย่างนี้เนี่ยพี่ท็อฟฟี่อยากได้ buff ตรงกลาง เพิ่มคีสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะตัวละครสามตัวนี้ก็จะมีโอกาสตีติดคีมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ quest quest เนี่ยมันก็จะมีบอกค่ะว่าในแต่ละวัน ในแต่ละใน week นี้มี quest ไหนที่เราต้องไปทำที่สามารถทำได้บ้างให้เราสังเกตดูนะคะตรงแถบอ่าขออนุญาตเอารูปหน้าพี่ออฟฟี่ออกแป๊บนึง อ่าเอาหน้าพี่ออฟฟี่ออกแป๊บหนึ่งตรงนี้เอามาไว้ตรงนี้เธอสังเกตดูนะคะว่า quest เนี่ยมันจะมีทั้งแบบ hard แบบ easy อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จังหวะของสัปดาห์นั้นๆแต่ละ quest เนี่ยมีผลต่อเนื้อเรื่องเพราะ quest ที่เราเลือกเราสามารถเราจะได้ค่า reputation with the union หรือค่าความสัมพันธ์กับประเทศนั้นๆเมืองนั้นๆแตกต่างกันไป นะแต่ว่าไอ้คำว่าสอง week เนี่ย หมายความว่า quest เนี่ยถ้าเราไม่ทำ quest นี้ quest นี้จะอยู่ไปอีกสองสัปดาห์เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกทำ quest ได้และแต่ละ quest ก็จะมีผลแตกต่างกันอ่ะสมมติว่าเราอยากเป็นพันธมิตรกับประเทศฝั่งนี้เราก็เลือก เลือก quest ที่เกี่ยวกับประเทศนั้นๆเราก็ค่อยไปทำอีกประเทศหนึ่งก็ได้หรือ quest นี้มันดูเป็น quest เร่งด่วน แบบผลค่าผลตอบแทนดีเราก็สามารถที่จะไปทำ quest นี้ก่อนแล้วค่อยไปทำอีก quest หนึ่งที่จะหมดในสัปดาห์หน้าก็ได้ แล้วก็เราต้อง คอยต้องบอกก่อนว่าตัวละครที่อยู่ในโหมดอีกโหมดหนึ่งจะไม่อยู่ในโหมดนี้ จะมาเฉพาะตัวที่เราเลือกสามตัวที่เป็นตัวหลักส่วนตัวอื่นๆตัวละครอื่นเราก็สามารถที่จะ recruit ได้ที่ร้านเหล้านะคะก็สามารถกดจ้างได้เลยถ้าเกิดว่าตังเราพอแล้วแล้วพอเราจ้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยเอาตัวละครที่เราจ้างมาหรือตัวละครที่อยู่ในทีมเราเนี่ยมาฝึกฝนได้เพื่อ up skill เพื่อ up เวลเอาไปใช้ในการปฏิบัติภารกิจซึ่งภารกิจเนี่ยไม่ได้มี quest หลักที่พูดมาเมื่อกี้นี้ที่เราเลือกตรงนี้นะ มันจะมี quest ตรงนี้ใช่ไหม quest หน้าเนี้ยไม่ใช่ตรงนี้อย่างเดียวมันจะมีตรง dispatch คือเป็น quest ที่เหมือนแบบเราส่งตัวละครของเราเนี่ยไปคุ้มกันเพื่อเป็นเราเป็นทหารรับจ้างเนาะเรารับจ้างหาเงินเข้าสังกัดเราก็อ่ะ dispatch ไปเลือกตัวละครที่เหมาะสมกับภารกิจนี้ อ่ะสมมติตัวนี้เป็น โจรโจร seeker อ่ะ seeker เราไม่ว่างเราก็ไปเลือก quest อื่นก็ได้เอาที่เหมาะสม ไอ เอาเลือกสักตัวที่เหมาะสม อ่ะ Defender หนึ่งตัวอ่ะมันจะมีเงื่อนไขว่าต้องมี Defender หนึ่งตัวนะ อะไรอย่างเงี้ย ต้องเลเวลไม่ต่ำกว่า สิบห้า อันนี้ก็ไม่เข้าเงื่อนไข นี่โอ้ฉันมีตัวไม่เข้าเงื่อนไขเยอะเหมือนกันเลยเนี่ย อ่ะ อันนี้ก็ได้ ได้ตังค์หกร้อย แล้วก็ส่งตัวไหนไปก็ได้นะฮะ ไป อ่ะ สมมติส่งตัวนี้ไป ไปเลย เนี่ย มันก็จะหายไปสองสัปดาห์ไปหาเงินให้เรา อันนี้เราก็มาทำ quest พอทำเสร็จมันก็จะให้เราส่งตัวละครเนี่ยไปพักผ่อนตรง haven ตรงนี้นะคะ ตัวละครที่ stamina หมด ตัวละครที่เอาไปทำภารกิจมี stamina หมด ถ้า stamina หมดเราก็เอามาพักตรงนี้ได้ ก็เอามาพักได้เลย ตรงนี้ หลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะในเรื่องคร่าวๆ บอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยเราค่อยๆเสพดีกว่านะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปจริงจังว่า เอ้ย ได้ตัวเกลือไม่อยากเล่นแล้วอะไรแบบเนี้ย ให้ลองเล่นตัวเกมแต่ก่อนตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเล่นเพลิน แล้วก็ฝึกการใช้ไหวพริบการวางแผนด้วย เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะโหลดมาเล่นกัน ลองเล่นดูก่อน เผื่อชอบ เผื่อถูกใจ เพราะว่าเกมเนี้ย เกมเนี้ย เกมสไตล์เนี้ย นานๆ นานๆ จะเจอเกมที่มันรู้สึกว่าเล่นแล้วถูกใจเรา แล้วสไตล์ภาพเป็นแนวพิกเซลอีกด้วย ก็พี่ท็อฟฟี่เนี่ยก็จะอวยเกมนี้ค่อนข้างจะเป็นพิเศษหน่อย เพราะเป็นความชอบส่วนตัวเนาะ ก็ตัวเกมเนี่ยโหลดได้ทั้ง สาม แพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Play Store Apple Store แล้วก็ใน Steam อย่างในคลิปนี้พี่ท็อฟฟี่อัดโดยการใช้ Steam นะฮะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกแพลตฟอร์มที่เราสะดวกแล้วก็เล่นได้ ก็คลิปนี้นะฮะ หวังว่าใครที่เป็นมือใหม่เล่น Sword of Convallaria เนี่ย ก็พอจะเดาได้บ้างว่าเล่นยังไงนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพี่ท็อฟฟี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดพี่ท็อฟฟี่มี feel ว่าอยากจะทำไกด์อะไร เดี๋ยวพี่ท็อฟฟี่มาทำให้ดูนะอ้ออย่าลืมนะฮะ ตัวเกมเนี่ยเราต้อง burn stamina ให้หมดนะ แล้ว login ช่วงประมาณ สองทุ่ม สี่ทุ่ม หรือ แปดโมงเช้า เพื่อที่จะเอา stamina ฟรีนะฮะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเซิร์ฟ global มันก็จะมีแจก stamina ฟรีวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็อย่าลืม burn ให้หมด แล้วก็เลเวลของเกมนี้เนี่ย อัพได้โดยการใช้ stamina เพราะฉะนั้นเราสามารถซื้อ stamina เพิ่มเติมได้ มันจะเป็นขวดสีฟ้าๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่ม stamina เราก็สามารถเพิ่มได้ที่ขวดแบบนี้นะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย